สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสงครามเนาะ คือจากที่เราไปดูข้อมูลมาเนี่ย มี ห้า เรื่องที่คนยกย่องกันเยอะมาก ซึ่งพอดูแล้วมันก็ชัดนะว่า หนังแนวนี้เอ่อไม่ได้มีแค่ยิงกันตูมตามอย่างเดียว
ใช่ค่ะ มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ
ครับ แต่มันพาเราไปดู อืม แง่มุมข้างในของคนเราเนี่ยแหละ ทั้งความกลัว ความกล้า หรือแม้แต่ด้านมืดๆ ความโหดร้ายที่คนธรรมดาต้องเจอ
จริง ๆ ค่ะ ภาพยนตร์นี้เป็นสื่อที่แบบเล่าเรื่องพวกนี้ได้ลึกซึ้งมากเลยนะ มันทำให้เราเอ่อเข้าใจผลกระทบของสงครามต่อจิตใจ ต่อความเป็นคนได้ดีกว่าอ่านประวัติศาสตร์เฉยๆอะค่ะ
เปิดมุมมองเลยเนาะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะกัน ห้า เรื่องนี้แหละครับ ดูว่าอะไรที่ทำให้มันแบบโดดเด่น น่าจดจำ
ได้เลยค่ะ
เริ่มกันที่อันดับ ห้า ก่อนเลยไหมครับ Hacksaw Ridge หนังปี สองพันสิบหก ของเมล กิบสัน
อ๋อ เรื่องนี้เรื่องจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องจริงของเดสมอนด์ ดอส เป็นทหารที่ไม่จับปืนเลย แต่กลับช่วยเพื่อนทหารได้แบบ อืม เยอะมาก เจ็ดสิบ กว่าคนในสนามรบ
สุดยอดมาก
จุดเด่นเลยคือความกล้าหาญที่มาจากศรัทธาล้วนๆนะครับ มีคำพูดติดปากเลย ขออีกคน ขอให้ช่วยได้อีกสักคน
อืม ฟังแล้วขนลุกเลย
มันเป็นความกล้าที่แบบนิ่ง ๆ แต่ทรงพลังเขย่าใจเราได้เลย
สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้มาก ๆ เลยนะคะ คือมันเห็นชัดเลยว่าความเชื่อส่วนตัวกับหน้าที่ในสนามรบเนี่ย มันขัดแย้งกัน แล้วก็ทำให้เห็นว่าเอ่อวีรกรรมไม่จำเป็นต้องมาจากการใช้ความรุนแรงเสมอไป พลังใจนี่แหละสำคัญ
จริงครับ พลังใจความเชื่อมั่นนี่แหละ อ่ะ ต่อไปอันดับ สี่ นี้พาเราไปอีกบรรยากาศเลย Platoon ปี หนึ่งเก้าแปดหก
โอลิเวอร์ สโตนกำกับ
ใช่ครับ ซึ่งเขาก็เป็นทหารผ่านศึกเวียดนามมาก่อน หนังมันเลยแบบจริงมาก ดิบมาก
ตีแผ่เลยเนาะ
ตีแผ่ความเลวร้ายความแตกแยกในกองทัพเองเลยคือศัตรูบางทีอาจจะไม่ใช่แค่ฝั่งตรงข้าม แต่เป็นเพื่อนกันเองนี่แหละที่แบบสูญเสียความเป็นคนไปแล้วในสนามรบมันหดหู่แบบ เจ็บจริง ๆ
พลึทูนี่พาเราไปตั้งคำถามเรื่องศีลธรรมหนักมากเลยค่ะ คือเส้นแบ่งดีชั่วในสนามรบมันมันเลือนลางไปหมด ความขัดแย้งในใจว่าจะทำตามมโนธรรมหรือทำตามคำสั่งดี หรือเห็นเพื่อนทำเรื่องโหดร้าย คือมันหนักมาก
ใช่เลย มันทำให้เราคิดตามเลยว่าถ้าเป็นเราจะทำยังไง ขยับมาอันดับ สาม ครับ Apocalypse Now
โห เรื่องนี้คลาสสิกมาก
ของ Francis Ford Coppola เรื่องนี้เอ่อมันไม่ใช่แค่หนังสงครามธรรมดาแล้ว เหมือนเราเดินทางเข้าไปในจิตใจที่มันบิดเบี้ยวไปแล้ว
ใช่ใช่สร้างจาก Heart of Darkness นะ
ครับ ภารกิจคือตามล่าพันเอกเคิร์ตส์ที่เสียสติ แต่ยิ่งตามล่าเท่าไหร่ มันก็เหมือนยิ่งเจอความมืดในใจตัวเองมากขึ้นเท่านั้น
อืม สงครามมันเปลี่ยนคนได้จริง
สรุปสั้นๆ คือ มึง ลึก บ้า และยิ่งใหญ่มากเรื่องนี้
ๆ ประเด็นเรื่องสภาวะจิตใจมนุษย์ ตอนเจอความโหดร้ายสุดขีดนี่ชัดมากค่ะในเรื่องนี้ คือความป่าเถื่อนในสนามรบมันกัดกร่อนเป็นความมนุษย์เราไปเรื่อยๆ จนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นคนกับสัญชาตญาณดิบมันแทบจะไม่มีแล้ว
น่ากลัวนะพอคิดตาม
ค่ะ เป็นการดำดิ่งสู่ความมืดจริง
ทีนี้มาถึงอันดับ สอง Full Metal Jacket ของ Stanley Kubrick
ๆ อ่า เรื่องนี้ก็กระแทกใจไม่แพ้กัน
แต่มาคนละมุมเลย คือคูบริกชี้ให้เห็นว่าสงครามมันไม่ได้เริ่มแค่ในสนามรบนะ มันเริ่มตั้งแต่การสร้างทหารแล้ว
ใช่เลย หนังแบ่งครึ่งชัดเจนมาก
ครึ่งแรกคือการฝึกที่แบบโหดสุดๆ เปลี่ยนคนให้เป็นเครื่องจักรสังหาร ล้างสมองกันเลย
ครึ่งหลังก็ไปเจอความว่างว่างในสนามรบจริงที่เวียดนาม มันเยือกเย็นแต่กระแทกกลางอกมาก
กระบวนการที่ว่าลดทอนความเป็นมนุษย์ หรือ dehumanization นี่มันมันส่งผลยังไงบ้างคะในหนัง
คือในครึ่งแรกของการฝึกนะคะ มันพยายามลบตัวตนเดิม สร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้เป็นทหารเต็มตัว ผลกระทบทางจิตใจมันซับซ้อนมาก มันตามไปถึงในสนามรบจริง ทำให้ทหารบางคนแข็งกระด้าง ไร้ความรู้สึก หรือโหดร้ายไปเลย
อ๋อ เพราะถูกฝึกให้มองอีกฝ่ายไม่ใช่มนุษย์
ใช่ค่ะ หรือบางทีแม้แต่พวกด้วยกันเอง แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างความเปราะบางข้างในที่อาจจะแตกสลายได้ง่าย ๆ เวลาเจอความกดดันจริง
เข้าใจเลยครับ มันซับซ้อนมากจริง ๆ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งครับ Saving Private Ryan
ๆ ที่สุดของที่สุดจริง ๆ เรื่องนี้
ของ Steven Spielberg หลายคนนี่จำฉากเปิด D-Day ยกพลขึ้นบกได้ติดตาเลย สมจริงจนแบบขนลุก
ฉากนั้นคือปฏิวัติวงการหนังสงครามเลยค่ะ แต่จริง ๆ แล้ว
แก่นเรื่องมันก็ทรงพลังมากนะ ภารกิจเสี่ยงตายของทหารหน่วยหนึ่ง เพื่อไปช่วยพลทหารคนเดียวกลับบ้าน
ใช่ค่ะ มันตั้งคำถามเรื่องคุณค่าชีวิตเลย ท่ามกลางความสูญเสียขนาดนั้น
มันทำให้เราคิดจริง ๆ ว่าชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย
คุ้มค่ากับการแลกด้วยชีวิตอื่น อีกหลายชีวิตไหมในสถานการณ์แบบนั้น
หนักอึ้งเลยคำถามนี้
ใช่ค่ะ เป็นคำถามเชิงจริยธรรมที่หนังไม่ได้ให้คำตอบเราง่าย ๆ แต่กระตุ้นให้คิดถึงความหมายและราคาของสงคราม
จริงครับ สรุปแล้วหนังทั้ง ห้า เรื่องเนี่ย แม้จะเล่าคนละมุม แต่เหมือนเป็นเอ่อคำสารภาพจากสนามรบเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ มันจะท้อนความจริงที่เจ็บปวดออกมา
แม้เสียงปืนจะเงียบไปแล้ว แต่บาดแผลมันยังอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ หนังพวกเนี้ยเป็นมากกว่าแค่ความบันเทิงนะ มันเหมือนเครื่องเตือนใจจากอดีต แล้วก็ ชวนให้เราคิดต่อนะคะว่าคำสารภาพบทไหนจากหนังพวกเนี้ยที่มันยังก้องอยู่ในใจเรามากที่สุด
อืม น่าคิดครับ
แล้วเราเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง ก่อนที่ประวัติศาสตร์ หรือสงครามครั้งใหม่มันอาจจะวนกลับมาอีก